สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอด นะครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้หลังจากที่เสาร์อาทิตย์นี้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับไป ทำบุญนะครับ ไปทำบุญที่ <coughs> ที่อะไรล่ะ ที่พระธาตุพนมนะครับวรวิหารนะครับ วัดพระธาตุพนมวรวิหารนะครับเขามีงานประจำปีนะครับ สามถึงเท่าไหร่สิบสามมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือสิบสอง สิบสามนี่แหละ นะครับอีกสองสามวันนะครับ งานก็จะ น่าจะจบ นะครับ ผมเลยถือโอกาสไปเสาร์อาทิตย์ไปทำบุญตะเวนทำบุญนะครับที่พระธาตุพนมนะครับก็ขอใครที่เข้าไปดูคลิปผมในเพจก็จะเห็นนะครับผมก็ลง ที่ผมไปทำบุญไว้ในเพจนะครับ ก็หยุดไปสองวันเสาร์อาทิตย์นะวันนี้วันจันทร์ก็ถือโอกาสมาเจอเจอ กับแฟน ทางช่อง YouTube นะครับ พานะครับสมาชิกมาคิดคำนวณสูตรหลักร้อยบนนะเทียบชนกันสองสูตรร้อยบนตัวเดียวนะครับเทียบชนกันสองสูตรอันนี้สูตรที่สองอันนี้สูตรที่หนึ่ง นะครับนี่ฮะ ผมเทียบชนให้หกงวดนะครับหกงวดนี้นะหลักร้อยบนเทียบชนกันสองสูตรตัวเดียวนะครับ งวดนี้จะชนกันอีกไหมหกงวดนี้ชนกัน สำหรับสองสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ เป็น <coughs> สูตรใหม่ทั้งสองสูตรก็พิจารณาเอาหลักร้อยนะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่าน ก่อนที่จะเข้าไปชมสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไปด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกนะ <coughs> เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อพิจารณาเอานะครับ อ่ะมาดูหลักร้อย สูตรที่หนึ่งกันก่อน หลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะครับเลขเด่นตัวเดียวหลักร้อยบน อ่ะงวดแรกสูตรได้เลขสอง นะครับพอดอกสองสองหนึ่งอ่าสองก็มาที่หลักร้อยถูกเป็นงวดที่หนึ่ง <coughs> ร้อยบนตัวเดียว งวดที่สองฮะร้อยบนตัวเดียวสูตรได้เลขแปดพอดอกแปดสี่สาม แปดฮะมาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่สอง งวดที่สามฮะสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลขแปดฮะ แปด ก็มาที่หลักร้อยบน อุ้ยโอ้ตายอ่ะ นี่อันนี้ผิด <laughs> ไฮไลท์สีผิดนะครับอ่ะ วันที่สี่สูตรได้เลขสองพระดอกสองศูนย์เก้า สองก็มาที่หลักร้อย นะถูกเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้าสูตร หลักร้อยบนตัวเดียวเลขเจ็ดพระดอกเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดก็มาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่ ห้า งวดที่ผ่านมาร้อยบนเลขเจ็ดฮะ เจ็ดมาที่หลักร้อยบนนะงวดที่ผ่านมา อ่ะผมขอแจ้ง เตือนสมาชิกนะครับเสาร์อาทิตย์ผมมีเวลาผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับ โอ้สมาชิกบางท่านนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาอ่านนะครับ ในคอมเมนต์ในช่อง YouTube นานแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลานะหลังจากไปทำบุญก็มา ดูสมาชิกบางท่านนะครับคอมเมนต์โอ้โห นะครับ เหมือนท่านท่านท่านโกรธผมมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ นะ คอมเมนต์มานะครับไอ้ด่าตัวผมก็ไม่ว่ามาด่าผมเรื่องอะไรผมก็งงนะครับหาว่าผมหลอกลวง คำนวณหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะครับ ผมคำผมไปคำนวณหลอกลวงอะไรสมาชิกผมก็งงนะครับ คือคอมเมนต์นี้มาด่าพ่อล่อแม่ผมเลยก็แล้วถ้ามึงแม่นจริงขนาดนี้ มึงก็ ให้พ่อให้แม่นะมึงขายนามาซื้อสิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ด่าผม เหี้ยมั่ง สัตว์มั่งอะไรมั่งโอ้ตาย นะครับแบบนี้มันไม่มันมันไม่ได้นะสมาชิกนะ <coughs> ถ้าท่านไม่ชอบนะครับช่องผมนะครับอันนี้มันช่องผมนะครับ ผมคำนวณ คิดคำนวณมานะครับ นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปผิดกฎนะครับผิดกฎช่อง YouTube แต่ผมไปผิดใจท่าน นะครับช่อง YouTube ผมเขาเปิดให้ผมนะครับให้ผมสร้างรายได้ในช่อง YouTube ก็มันก็ไม่มีปัญหาไม่ได้ไม่ได้ไปผิดกฎมงกฎหมายอะไรนะผมคำนวณสูตรมาให้สมาชิกที่ติดตามผมเข้ามาดู มาคิดเนี่ยมันมีผมมีสูตรทุก ทุกทุกสูตรที่ผมลงให้ผมมีสูตรกำกับผมไปหลอกลวงหลอกลวงอะไรท่านอะผมถามไอ้ไอ้ที่คอมเมนต์มาด่าพ่อล่อแม่ผมอะผมไปหลอกลวงอะไรท่าน ฮะหลอกหลอกลวงตรงไหนอะผมถามก่อนว่าว่าว่าผมหลอกลวงตรงไหน ที่ท่านคอมเมนต์มาด่าพ่อล่อแม่ผมเนี่ยเนี่ยสูตรมันมี ถ้าผมหลอกลวงท่านเนี่ยผมหลอกลวงท่านตรงไหน อ๋อตรงที่ว่าผมผมคำนวณสูตรมาปุ๊บแล้วกองสลากมันไม่ออก ออกออกตัวเลขตามที่ผมคำนวณนี่เลยอันนี้เลยผมหลอกลวงท่านมันไม่ใช่ นะท่านเอาสมองตัวไหนคิด นะครับ ผมบอกแล้วว่าผมให้เพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเนี่ยตัวเลขที่ผมคำนวณมาเนี่ย มันก็เหมือนการคาดเดาล่วงหน้า ว่า สูตรมันจะมาตามสูตรที่เนี่ยสูตรเนี่ยมันจะมาตามนี้ นะครับ นะครับฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นนะครับ นะครับฉะนั้นท่านต้องนะครับฉะนั้นท่านต้องนะครับ <coughs> นะครับฉะนั้นท่านต้องพิจารณานะสมาชิกนะผมลงให้เพื่อเป็นแนวทางผมนี่ไม่ไม่เป็นคนพูดหยาบนะสมาชิกนะพ่อพ่อพ่อแม่ผม พ่อแม่ผมจะสอนมาดีผมเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างดีอะนะครับ <laughs> ผมคิดคำนวณสูตรนี้ผมไม่ไปไปไปด่าพ่อล่อแม่ไปไปเม้นด่าเป็นเม้นด่าพ่อล่อแม่ใครนะครับคือคืออย่างนี้ฮะสมาชิกบางท่านอาจจะไม่เข้าใจพ่อแม่ผมอ่ะเสียท่านเสียไปตั้งนานแล้วอย่าเอาท่านดึงท่านลงมามาเม้นด่าพ่อพ่อล่อแม่ผมถ้าไม่ชอบช่องผมนี่ก็คือกดออกไปจากช่องผมแค่นั้นเองฮะมันไม่มีอะไรอันนี้มันเป็นช่อง YouTube ผม นะครับท่านเข้ามาชมท่านไม่ชอบท่านก็ ถ้าหาว่าผมหลอกลวงหรืออะไรนะครับอย่าด่าพ่อล่อแม่ผมก็กดออกไปจากช่องผมแค่นั้นเองฮะมันไม่เข้ามันไม่เข้าตัวผมหรอก มันเข้าตัวของท่านเองนะครับ ครับ <coughs> อ่ะก็ผม นะครับผมผมพูดพูดพูดแบบนี้ให้ท่านเข้าใจใครที่เม้นเกลียนผมนะครับ <coughs> อีกหลายเรื่องนะครับที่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 เม้นเกลียนผมนะครับ ก็ก็ท่านไหนที่ไม่ชอบก็ออกไปจากช่องผมแค่นั้นเองอ่ะสูตรนี้มันจะ <coughs> เดี๋ยวบวกกันเลยห้าเจ็ดลงท้ายเลขสอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม แปดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่ง แปดลงท้ายเลขเก้า อ่ะสูตรนี้ได้เลขหกนะครับสมาชิกนะไปเร็วๆผมพูดเยอะไปหน่อยวัน อ่ะแล้วแคปสูตรอ่ะแคปสูตรไว้แล้วก็ไปย้อนดูได้เลขหกนะครับ <coughs> ผมขอชี้แจงนะครับเพราะว่านานแล้วผมไม่ได้เข้ามาอาจจะยาวหน่อยนะครับชี้แจงให้สมาชิก ผมนะครับคำนวณให้เฉพาะสมาชิกที่ติดตามผมนะครับ เขาเขาดูนะครับท่านใครนะใครที่เข้ามาแล้วมาคอมเมนต์ด่า ด่าโดยที่ไม่สร้างสรรค์นะนะ นะครับ ก็ออกไปได้นะครับออกไปจากช่องผมนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกทับสองทับหกแปดเนี่ยท่านท่านท่านดูว่ามันชอบเลขหกไหมก็สูตรมันได้เลขหกถ้าท่านไม่ชอบท่านมองผ่านนะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องแคปไว้ดูหรือไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ตัวท่านนะกดออกจากช่องผมไปนะครับเพราะว่าท่านไม่ชอบอยู่แล้วนะครับถึงถึงผมจะ เอาอย่างนี้ถึงผมจะถึงสูตรมันจะคำนวณเข้าท่านก็ยังด่าผมเหมือนเดิมไอ้ไอ้คนที่มันเม้นด่าๆมัน ผมเข้าไปดูหลายคลิปมันมีแต่อ่าไอ้คนเก่าๆนะ คนคนที่ไอ้ชื่อเก่าๆอ่ะ อ่า ชื่อที่ใช้ในช่อง YouTube ชื่อเก่าๆนะครับ <coughs> ที่เข้ามาเม้นด่านะครับ ก็แบบนี้มันก็กวนเกินนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวไปยาวๆเลยนะครับไอ้คลิปนี้ นะครับเพราะว่าตัว ผมพูดเยอะไอ้คลิปมันยาวสมาชิกบางท่านอาจจะ รำคาญนะครับก็ตามนี้เลยเป็นหลักร้อยอันนี้สูตรที่สองนะครับเดี๋ยวไปดูสูตรกันเลย เดี๋ยวไปดูสูตรกัน นะครับ ก็เข้าจริงตามนี้แหละนะสมาชิกนะตามสูตร หลักร้อย เพราะผมคำนวณสูตรตัวเลขมันได้ ก่อนที่จะนำมาลงให้นี่ผมคำนวณ คิดดีแล้วนะครับตัวเลขสูตรนี้มันจะได้เลขสองนะครับสมาชิกนะ อ่ะงวดนี้ไม่ชนกันนะ เนี่ยบวกกันดูนะครับ <coughs> ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าบวกแปดก็ลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดแปดลงท้ายเลขห้าห้าแปดนะครับห้าแปดลงท้ายเลขสามสามเก้าก็ลงท้ายเลขสองนะครับอ่ะตามนี้เลยสูตร อ่ะทั้งสองทั้งสองสูตรนี้ตัวเลขไม่ชนกันนะครับทั้งสองสูตรนี้ตัวเลขไม่ชนกันนะครับ ถ้าชอบก็ใช้นะนำไปใช้นะ ทุกงวดมันชนกันแต่งวดนี้ไม่ชนกันงวดประจำวันที่นะครับสิบหกทับสองทับหกแปดนะครับชอบจัดขัดผ่าน อ่ะสองสูตรนี้ งวดนี้ไม่ชนกันได้สมาชิกด้วยใครชอบเลขหกหรือใครชอบเลขสองก็จัดไปสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ